แล้วก็ชอบอะไรเงี้ย
ความสุข
นะ
การตัดไว้กระทบถึง
หรือถ้าคุณจะเช็คจริงๆจะกินแต่จะเช็คก็ได้จะกินเช็คเนี่ยนะ
ที่ต้อง
อันดับแรกต้องนิโรธให้มันได้ก่อนว่าไม่กินนี่ผ่องใสให้มันได้ก่อน เอาแค่นี้ให้มันได้ก่อนชั้นแรกเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยถ้าไม่กินเราผ่องใสได้ไหม ไม่มีรอยอะไรไม่ได้ มันต้องเข้าใจสิเหมือนเราไม่อยากกินเหล้าอ่ะ เราไม่มีสุขในเหล้าเราก็ไม่มีทุกข์ที่ไม่ได้กินเหล้าเอาให้มันชัดได้อย่างนั้นอ่ะคือเหมือนกันกับเหล้างั้นคุณก็ใช้ได้แล้ว
เป็นทำแปลตัวสิงหมอก
นะ
ก็จะ
เหมือนกับเหล้าก็ใช้ได้แล้ว แค่นี้มันก็ใช้ได้แล้ว
สูง
ก็แค่เนี้ย เราไม่เห็นจะต้องไปเช็คเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่อะไรเลย
ได้
ก็เช็คแบบนี้แหละเช็คก็คือตัดนี่แหละ
ด้วยกัน
ส่วนเวลาไปใช้เนี่ย คือคนเราพอเราหมดทุกข์ได้แล้วเนี่ย
เขา
มันเช็คไม่ออกหรอกเวลาไปกินไปอะไรเนี่ย เพราะว่าเวลาไปกินนี่นะ
ไม่อยากเช็ค
คนที่พ้นทุกข์แล้วเนี่ยเขาสามารถยินดีได้หมดอาจารย์ก็ยินดีได้หมดกินอะไรอาจารย์ก็ ยินดีกินได้ทั้งนั้น มันก็เป็นสุขได้ทั้งนั้นมันเป็นฌานพิเศษพระเจ้าถึงบอกว่าแม้สิ่งไม่ดีเราก็ยินดีได้ ทำให้เป็นสิ่งที่ดีก็ได้ถ้าเราต้องไปกิน เราจะมีความสุขก็ได้ที่ไปกิน มันเราจะไปเช็คออกยังไงถ้าเราต้องคิดว่าเราเช็คการติดโดยการไปกินนะมันไม่ถูก เช็คการติดต้องเช็คด้วยไม่กิน นะถ้าเช็คการชังนะคุณเช็คด้วยการกินได้
แล้วมันรู้สึกเลยมันก็โตมาก
ถ้าคุณเช็คการชังอ่ะคุณเช็คด้วยการไปสัมผัสได้
เป็น หนู
เช็คการชังนะต้องเช็คด้วยการสัมผัส
ที่เราก็จะไม่มีความรู้สึก
เช็คการติดต้องเช็คด้วยการพลาก
แค่ไปแค่ตัวชอบเลยชอบ
มันไม่มีหรอกเช็คการติดด้วยการติดนะไม่มีเป็นไปไม่ได้คุณจะไปเช็คการติดด้วยการติด
ปัญญา
นะ มันไม่มีหรอกหรือไปเช็คการพลากด้วยการ
ถ้าคุณไม่มีคุณไม่ได้สละจิต
ไปเช็คการชังด้วยการพลากนี่นะมันไม่มีหรอก
คุณ
เพราะคุณชังเนี่ยคุณพลากก็สบายอยู่แล้วแหละ
ถามที่ความรู้สึกวิญญาณ
สบายอยู่แล้วแหละ
ฝันแบบ ตัวนี้
เพราะงั้นเนี่ย
นี่และตัว
มันต้องเช็ควิมุตติให้มันถูก
แต่ต้องไม่รู้ตัว
การชอบต้องเช็คด้วยการพลากจริงๆมัน
คน
เช็คด้วยการพลากทั้งนั้นแหละ อย่างเงี้ยสมมตินะ
หาตัวไป
เช็ควิมุตติอย่างเราชอบอะไรเนี่ยมันการเช็คมันจบแค่ว่าเราไม่ไปเสพสิ่งนั้นน่ะถ้าเราชอบอะไรเราไม่ไปเสพสิ่งนั้นแล้วเราก็ไม่ทุกข์อะไร
ด้วย
สุขสบายใจไร้กังวลนี่เช็คอยู่แค่นี้ นี่คือเช็คการชอบเช็คอยู่แค่นี้
เหลือ
ส่วนเช็คการชังเนี่ย
รอบ
เช็คการชังก็เช็คด้วยการสัมผัสเพราะว่า
องค์กรที่คือลึก
เราชังนี่แปลว่าอะไร
วอน
เราชังแปลว่าเราอยากได้อีกสภาพหนึ่ง เราชังแปลว่าเราอยากได้สภาพที่ไม่มีอันนั้น
ที่ปากว่า
เราชังแปลว่าเราอยากได้สภาพที่ไม่มีอันนั้น
ตัวเสมอ
คือถ้าไม่มีสิ่งที่เราชังน่ะ ถ้าสิ่งที่เราชังมันดับไปนะเราจะสุข ถ้าสิ่งที่เราชังเกลียดกลัวเกิดเนี่ยเราจะทุกข์ เพราะฉะนั้นเราสุขที่มันหมดไป เวลาเช็คเราก็ต้องพลากจากสิ่งที่มันหมดไป ถ้ามันหมดไปเราสุขอยู่แล้วสิ่งที่เราชังอ่ะ
ใช้ของบุญมา
เพราะฉะนั้น วิธีเช็ค ก็คือเราลองหมดสภาพที่มันหมดไปอ่ะ
เขาให้การ
หมดสภาพที่มันหมดไปอ่ะคือไม่ได้สภาพที่มันหมดไป
ที่ทำตามเขา
ก็คือได้สภาพที่
ที่เกิด
สิ่งที่เราชังเกลียดกลัวเนี่ยเราสัมผัสในตัวนั้น นะ แล้วเรายังมีทุกข์ไหม ทุกข์ที่อยากได้ไอ้ที่ให้มันหมดไปอ่ะ เรามีทุกข์ที่อยากให้มันหมดไปไหม แค่นั้น ถ้ายังมีทุกข์ที่อยากให้มันหมดไปอยู่ก็ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้
ให้หมุนทำนี้เถอะ
เช่นเราเป็นโรคเนี่ยเราไม่สบายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเช็ควิมุตติก็คือ เราเบิกบานได้ไหมแต่เป็นโรคอะ เราอยากให้มันหมดไปไหม ถ้ามันหมดไปแล้วเป็นสุขมันยังไม่หมดแล้วเป็นทุกข์เนี่ยใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้
ตัว ส่วนที่ไม่รู้
เนี่ยใช้ไม่ได้
จิตส่วนที่คือ
ถ้ามันไม่หมดไปแล้วคุณสุขได้เนี่ยแปลว่าใช้ได้เข้าใจไหมนี่เช็ควิมุตติก็เป็นอย่างนี้ เป็นโรคก็ตาม นะคนที่เราเกลียดก็ตาม สิ่งที่เราเกลียดก็ตาม
ที่เขา
เกลียดอะไรเกลียดไส้เดือนกิ้งกือ เกลียดอะไร เกลียดงูเงี้ยวเขี้ยวขอเกลียดกิ้งกาเกลียดตุ๊กแก
ดูมันก็คือ
เกลียดกลัวอะไรอ่ะ <laughs> ถ้ามันมีอันนั้นอ่ะ ยินดีได้ไหม
และมีสี มีอาการของมันสีขาวที่
พอหมดไปคุณยินดีได้อยู่แล้วเพราะคุณชอบสภาพที่มันหมดไป แต่สภาพที่มีสิ่งนั้นน่ะ มีสิ่งที่คุณชอบอยู่นั่นน่ะ คุณสามารถยินดีได้ไหมที่มันยังไม่หมดไป
ซึ่งมี
ไม่ทุกข์ได้ไหม นี่เขาเช็คตัวชังก็เช็คกันอย่างนี้ เช็คคนที่เรา รำคาญเนี่ย เรารำคาญเราเบื่อ คนที่ทำสิ่งไม่ควร มีคนทำสิ่งที่ไม่ควร ลองดูซิว่าเราอยากให้มันหมดไปไหม ถ้าอยากให้มันหมดไปแล้วมันก็ไม่หมดแล้วเราก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจไม่พอใจไม่สบายใจเนี่ย อันนี้ยังไปชอบสภาพที่มันหมดไปชังที่มันมีอยู่ นี่เขาก็เช็คแบบนี้เช็ควิมุตติอ่ะ ถ้าคุณไม่ชังแล้วคุณจบแล้ว เพราะมันหมดไปคุณก็สบายอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะคุณชอบตัวนั้นอยู่แล้วแต่ไม่หมดเดี๋ยวคุณสบายได้ไหม อย่างเงี้ย แต่เรากินอาหารสุขภาพได้ดีเราไม่ได้อยากกินเลยอาหารที่มีพิษนี่นะ อย่างอาจารย์เนี่ยไม่ได้อยากกินเลยอาหารที่มีพิษอะไรสบาย นะไม่กินก็ไม่ทุกข์อะไร แต่กินนี่สิจะทุกข์ไหม จะชังไหม <laughs> บางคราวมันหาไม่ได้ เคยไปที่สันตินะเขาก็เอาเราก็อยากกินอาหารที่มันเหมือนไม่มีผงชูรสปรุงอะนะเหมือนฟ้าไทยไม่มีฟ้าไทยไม่มีผงชูรส อะไรปรุงโอ้แต่แตะเข้าไปแต่ละคำมันเหมือนผงชูรสทุกคำเลยนะตึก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  อาจารย์ก็ว่าเรายินดีได้ไหมยินดีได้ไหม ไม่ชังได้ไหมยินดีได้ไหม เราไม่ได้ติดมันนะแล้วเราจะว่าไปจริงๆเราก็ไปชอบไอ้ที่ไม่มีผงชูรสมากกว่ามันสบายกว่า แต่กินไปนี่มันจะมีอาการไม่สบายบ้างเนี่ยอาจารย์ต้องล้างความชังว่าถ้ามันหาไม่ได้เรายินดีที่จะกินได้ไหมกินเลี้ยงชีพ แล้วยินดีที่จะเจ็บป่วยได้ไหม ยินดีที่จะไม่สบายได้ไหม เราชังความไม่สบายเยอะหรือเปล่า ถ้าเราไม่ชังความไม่สบาย ไม่ชังความป่วยมันก็จะเล็กๆน้อยๆ ยินดีรับยินดีให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นมันก็จะเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเราไปชังมันนะโอ้โหกินอาหารที่ใส่ผงชูรสมันจะไม่สบายเยอะเลยเราก็เกลียดอาหารนี้เยอะแล้วเราก็จะไม่สบายเยอะ แต่ถ้าเราไม่ชังมันนะ มันจะมีอาการไม่สบายเล็กน้อยเท่านั้นเอง แล้วก็เราก็ไม่ชังเขายินดีรับยินดีให้หมดไปหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เราก็ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่มีสุขกับ ความเจ็บป่วยไม่มีสุขกับความแข็งแรงจะไม่ทุกข์กับความเจ็บป่วย แล้วก็ไม่ต้องมีสุขกับความเจ็บป่วยจะไม่ทุกข์กับความแข็งแรง จะไม่ทุกข์ที่เราแข็งแรงเราก็ไม่สุขไม่ทุกข์ เราก็ไม่สุขไม่ทุกข์อะไรไม่มีสุขไม่ว่าแข็งแรงหรือเจ็บป่วย เราก็ไม่ทุกข์ไม่ว่าเราแข็งแรงหรือไม่เจ็บป่วยนี่คือใจเรานะพ้นทุกข์แล้วก็จบแล้วที่เหลือจะแก้ไขก็แก้ถ้ามันมีเจ็บป่วยจะไม่แก้ก็ไม่แก้แก้ไขก็ยินดีแก้ถ้ามีโอกาสที่จะแก้ไขถ้าไม่มีโอกาสก็ ยินดีที่จะไม่แก้มัน รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น อย่างนี้เป็นต้นก็ได้หมด นี่เช็ควิมุตติเขาเช็คกันอย่างนี้เช็คให้เป็น
กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์เช็คผิดไปหลายคนอยู่นะคะอาจารย์ต้องเทศใหม่นะคะ เพราะว่าเขาจะว่ามันต้องไปตรวจสิต้องมาเช็คสิแต่พี่น้องบางท่านก็บอกว่าทำแบบนี้มันเป็นข้ออ้างในการไปเสพ มากกว่าไปเช็คหาอาจารย์แต่ว่าพี่น้องเราหลายๆท่านก็คิดแบบนี้ค่ะก็เลยขอสมาธิอาจารย์วันนี้หนูก็ได้หนูรู้จักที่จบแล้วค่ะขอบกราบขอบพระคุณค่ะ
จบกันตรงนั้นแหละ จบที่ตรงนั้นให้มันรู้จบ คดี ดี ถ้าอยากเช็คจริงๆมาอีกแบบนึงเนี่ยถ้าคุณติดอะถ้าคุณกินคุณก็ลองกินเสี้ยวเดียว กินครึ่งคำ กินหนึ่งคำแล้วก็ตรวจใจดูซิว่าเลิก ไม่ใช่เช็คสักกินเป็นถ้วย เช็คเป็นถ้วยเลยล่ะ เช็คคำเดียวก็ได้เช็คอะแล้วหยุดได้ไหม <laughs> หยุดแล้วเบิกบานไหม ถ้าจะเช็คจริงๆเอาคุณกินครึ่งคำอ่ะคุณกินหนึ่งคำเอาหนึ่งชิ้นครึ่งชิ้น คุณตั้งศีลเลยเอาลองเช็คอย่างเงี้ยกินไปแล้วคุณจะอร่อยก็อร่อยไปแล้วก็หยุดเลย ปล่อยใจมันไปเลยจะอร่อยปล่อยมันอร่อยไปเลยไม่ต้องไปสะกด ไม่ต้องไปสะกดความอร่อยไม่อร่อยให้มันรู้สึกไปเลยมันจะอร่อยก็ให้อร่อยมันจะรู้สึกยังไงก็ให้มันรู้สึกไป นะเสร็จแล้วพอตั้งว่ากินหนึ่งคำปุ๊บหยุดเลย เบิกบานได้ไหม แค่นี้ถ้าคุณเบิกบานได้แปลว่าคุณไม่ติด ถ้าคุณจะเช็คแบบนี้ก็ได้อีกแบบนึงถ้าคุณจะเช็คแบบนี้แต่คุณก็ต้องว่าคุณไม่กินนะเป็นสุขได้แล้วนะคุณถึงทำอย่างนี้นะ คุณไม่กินคุณเป็นสุขได้แล้ว คุณเบิกบานได้แล้วเสร็จแล้วคุณก็กินด้วยความเบิกบานไปเลยเสร็จแล้วคุณก็กินคำเดียวอ่ะแล้วก็หยุดด้วยความเบิกบานไปเลย ก็ได้ ถ้าคุณหยุดด้วยความเบิกบานได้ก็จบ ไม่ใช่เช็คเป็นถ้วยโธ่ เช็คสวาปามเลยเนี่ยมันก็ไม่ถูกหรอก <laughs> อ้าวโอเคอ้าวเชิญเชิญเชิญ ประชุมกันต่อได้สาธุ พ้นทุกข์
ทุกค่ะ
พ้นสุขพ้นทุกข์ตลอดกาล อะไร
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ